เสื้อผ้าอาจารย์ผมถามหน่อยอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ตั้งใจเพราะต้นเป็นเป็นภาพลักษณ์ภาพจำของอาจารย์เลยเนี่ยเสื้อผ้าแบบเอาพูดตรงนะผมชอบ
อืม
ผมว่าใส่สบาย
อืมใช่
อันเนี้ยมันเริ่มต้นยังไงอาจารย์
คือเดิมทีเราใส่เสื้อยืดเสื้อยืดที่เราขายเองเนี่ยนะแล้วก็กางเกงสีขาวธรรมดาก่อนหน้านี้ก็เป็นชุดแบบผ้าฝ้ายแบบเขาเหนือเหนืออย่างเงี้ยสีน้ำตาลสีเขียวสีแดงเอามาใส่หมดจะใส่อะไรก็ใส่แล้วตอนหลังมามันมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปใส่เสื้อยืดกางเกง
ครับ
แล้วตอนหลังมาเราเริ่มออกรายการ
อ่าเห็นละ
อ่าหรือว่าเราเริ่มไปเฝ้าเขาเรียกว่าไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใส่เสื้อยืดโปโลมันไม่เหมาะ
อ่า
แต่หลังมาก็เลยให้หาเสื้อแขนยาวสักตัวหนึ่งก็ได้ตัวนี้มาแต่หลังมาก็เลยเอาไปปักไปอะไร
อืม อ่า
อย่างเงี้ยแล้วก็กางเกงเนี่ยจริงๆอาจารย์จะใส่กางเกงเป็นทรงอินเดียมันจะมันจะสอบที่ปลายเท้า
อ่า
อ่าแล้วแต่หลังมาก็มาใส่ขาบานคือ
อืม
อืม
บานทั้งอันเลยอย่างเงี้ย
บานดีกว่าบานสบายกว่าอาจารย์
อ่าเพราะว่าไปเห็น ต้นนี้ไอดอลอาจารย์
เฮ้ย
วันนั้นไปเจอไปเจอที่เวิร์กพอยต์แล้วก็เดินมาหาอาจารย์ใส่ชุดดำมาเหมือนเขามาถ่ายรายการอะไรก็ไม่รู้แล้วอาจารย์เห็นกางเกงเขามันผิวดีอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ๋
เป็นไง
เอออาจารย์บอกเอ้ยมันดูใส่สบายเว้ยเอออาจารย์ก็เลยไปหา
อเฮ้ยคุณสุดยอดนะ นี่พูด
นี่ผมสามารถพูดได้ว่าผมแบกอาจารย์นะ
เข้าในวงการศาสนาแล้ว
ตอนนี้ถือว่าอาจารย์อยู่ในเรือผมแล้วนะ
อ่า
ผมนี่ผมเป็นเรือจ้างนะ
บางคนอาจารย์รู้สึกยังไงกับคนที่เป็นแบบนี้แล้วแบบเคลมทุกวงการเลยแล้วก็เออตูเนี่ยเอาคนนั้นเข้าอันนี้คนนี้อะไรเงี้ยอาจารย์คิดว่าคนแบบนี้มันคือ
ยิงพยองอ่ะยิงพยองจ้องขนไง
นิสัย เออ
เออมันยิงยิงพยองอ่ะนะ
จุดจบของคนพวกนี้คืออะไรฮะ
นรกกำเนิดเจชาเป็นวิสัย
เออ อืมถามน้องนิดนึงไอ้ตรงที่ตอนอาจารย์แบบตัดได้แน่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะอาจารย์
จ้ะ
move on ได้ไงอาจารย์ move on ใช้ใช้ใช้วิธีอะไรเพราะว่า
ก็ตัดเลย บังคับ ความเพียร
บังคับอะไรฮะ
บังคับตัวเองนี่แหละบังคับตัวเองคือวิธีการง่ายที่สุดคือไม่ต้องเห็นไม่ต้องได้ยิน
อืม
พระเจ้าสอนว่าเวลาเราจะตัดความทุกข์เนี่ยเราทุกข์ได้เพราะมันมีผัสสะกระทบคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันไปรู้สึกกับสิ่งนั้น
ครับ
แล้วเราก็ไปยึดมั่นถือมั่นว่าไอ้ของเนี่ยเป็นของฉันมันก็เลยเป็นเหตุปัจจัยที่เราให้เราทุกข์อย่างเงี้ยเรากอดกระโถนมันอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ปล่อยมันยังเห็นอยู่หรือแม้เราปล่อยก็ตามแต่ยังวางไว้มันก็ยังอาลัยอาวรณ์อยู่วิธีการคือ
นี่คือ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 จะพูดใช่ไหมให้ผมวางไว้อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือยังไงหวง
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
หวงหรือเปล่า
อ่าแต่สุดท้ายวางแล้วยังเห็นไหม
เห็น
ยังเห็น
ก็ยังเห็นนี่
ยังเห็นมันก็ยังรู้สึกกับสิ่งนี้อยู่ดังนั้นถ้าเรายังพอใจในใครอยู่เนี่ยถ้าเรายังเห็นยังวนเวียนกันอยู่มันไม่มีทางเดินออกจากกันได้
อืม
วิธีการคือต้องหนีให้พ้นต้องหนีให้พ้นถ้าหนีไม่พ้นมันก็จะยังเจออยู่อย่างเงี้ยมันก็ยังอะไรอาวรณ์ยังปรุงแต่งจิตอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะเลิกลากันไปไม่ได้วิธีการคือต้องตัดออกไปเลย
อืม อ
อืมืยกออก
ม
โหนี่มันคืออธิบายสั้นๆจริงนะการที่จะแบบว่า move on จากสิ่งที่เราแม่งเสียใจที่หมายรักที่หมายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พวกเราก็ต้อง move on ให้ได้นะเช่นเดียวกันอย่าเวลาไปอ่างไปลงอ่างเนี่ยต้อง move on ให้ได้นะ
เดี๋ยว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  เอาจริงนะอาจารย์นะ
อ่า
อาจารย์ไปเชื่อสื่อเยอะไปฟังไอ้หนุ่มไอ้หอยมาเยอะผมไม่ได้เที่ยวแล้ว
อ่า อ่า
ผมเลิกผมมีครอบครัวผมมีลูกมีเมียที่น่ารักผมไม่เอาแล้วไอ้
รู้ไหมความดีทางวาจาสามอย่างคือหนึ่งในนั้นคือไม่โกหก ถ้าโกหกเดี๋ยวชั่วเลวเลยนะ
ดูแชทไหมดูแชทไหม
อาจารย์จริงๆอะผมแต่ไอ้นี่ ไอ้นี่คนนี้ยังไม่เลิกนี่มีไอ้นี่ก็มีแฟนแล้ว
เห็นไหม เอออาจารย์ยังไม่เชื่อเลยว่าผมทำอย่างนั้น
หนึ่งในวาจาคือไม่ยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกัน เนี่ยมึงไม่รอดวาจาสักข้อเลยครับ
กูอีก
ส่อเสียดตลอดเวลาเลยว่ามายุให้เขาแตก
กูอีกแล้ว
เอออาจารย์มีคำถามจากชาวเน็ตเลย
กันเนี่ย
เฮ้ย
ในเพจหนีน้องมาร้องไห้คำถามแรกนะฮะ inbox มาเรามีแฟนไปทำไมในเมื่อสุดท้ายต้องจากกันอยู่ดีไม่จากก็ไม่จากเป็นก็จากตายเหมือนพาตัวเองไปทรมาน
ไม่จากเป็น
ก็นั่นน่ะสิแล้วมึงมีทำไมอ่ะ ก็คำถามก็มึงรู้อยู่แล้วว่ามึงจะมีไปทำไมเราจะมีไปทำไมในเมื่อสุดท้ายก็ต้องจากกันอยู่ดีคำถามแล้วมึงจะมีเพื่อ
เออ
ใครพอใจในการมีก็มีไปใครไม่พอใจในการมีก็ไม่ต้องมีถ้ามึงรู้ว่ามีแล้วมีความทุกข์มึงไม่ต้องมี
เออ
ถ้ามีแล้วมีความสุขมึงก็มีไปตามเหตุตามปัจจัย
จริงเออ
ครับ
เออ
จริง
แล้ว
ก็แค่นั้นเอง
แล้วรักกับชอบอ่ะมันต่างกันยังไง
มันก็อันเดียวกันเราจะชอบกับรักมันก็อันเดียวกันเรื่องเดียวกันสุดท้ายมันก็หมกมุ่นอยู่ดีจะชอบจะรักมันก็บริบทเดียวกันสุดท้ายมึงก็ไปยึดเขาว่าเป็นของมึงอยู่ดี
อ่า
อืมเอาไอ้คำถามอีกอันหนึ่ง
อะไรจ๊ะ
พี่พี่พี่ป๋องช่วยอ่านหน่อย
ในความสัมพันธ์หากความทุกข์เกิดจากการคาดหวังในความรักตอบกลับเราจะจัดการกับความคาดหวังนี้อย่างไรเพื่อให้มีความสุขและรัก
อาจารย์รู้เรื่องไหมเอาตรงเอาตรงนี้ก่อน มันอ่านมันอ่านเว้นวรรคแบบ
กู กูก็มันก็ยาวดูสินะ
ในความสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าหากความทุกข์มันเกิดจากความคาดหวังในความรักตอบกลับเราจะจัดการกับความรักได้ไงคำถามคือเราเนี่ยเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความรักนั้นแล้วเราต้องการให้ความรักนั้นเนี่ยตอบกลับหาเราคำว่าตอบกลับคือเรารักเขาเราทำดีกับเขาเราก็อยากให้เขาทำดีกลับใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เช่นเวลาเรามีผู้หญิงเนี่ยเราชอบใครเนี่ยเราก็อยากจะเอาทุกอย่างไปเปย์เขาเพื่อให้เขาเนี่ยตอบสนองต่อความต้องการของเรา
ได้
จริงจริง
สุดท้ายถ้าเขาไม่ตอบกลับล่ะเราทุกข์ไหม
ทุก
ทุกข์แล้วเราก็จะเริ่มละเริ่มหอนละเริ่มหอนว่าอะไรเอ้ยทำไมเขาไม่ทำตามความพอใจเราอุตส่าห์ลงทุนอุตส่าห์ซื้อให้ทำไมไม่ยอมตอบแทนกลับไม่รับกลับเริ่มละเริ่มหอนเพราะ
จริงจริงจริง
เออ
อะไรเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาเนี่ยต้องตอบสนองต่อความต้องการของเราเท่านั้น
อืม
คำถามคือเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเวลาให้อย่าหวังผลว่าเขาต้องตอบแทนกลับคืนมาหาเราเพราะนั้นเวลาให้ต้องให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจถ้าให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้ไม่ต้องให้
อ่า
เพราะสุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่การอะไรการเรียกร้องว่าเรารักเธอมากกว่าเธอรักเราอีกนะทำไมเธอไม่ทำกับนี้แบบเราเราทำกับเธอเต็มที่แต่ทำไมเธอไม่เต็มที่กับเราเนี่ยมันคาดหวังแล้ว
ครับ
เมื่อคาดหวังย่อมผิดหวังวิธีการคือถ้าอยากทำให้เขาด้วยความรักจริงๆให้เขาเลยอย่าไปคาดหวังเพราะถ้าคาดหวังมึงจำไว้เลยมึงผิดหวังแน่นอน
อืม
แล้วคนที่ให้แบบว่าอย่างอย่างคนเนี้ยให้รถให้ตู้เย็นให้เตาอบไมโครเวฟให้อะไรแบบเนี้ยทีวีทีวีเงี้ยอย่างนี้ถือว่าเป็นคนยังไงครับอาจารย์
ก็ดีแต่อยู่ที่ว่ามันให้เพราะเจตนาอะไรล่ะถ้าให้เพราะมีการหวังผลมันก็รอการหวังผลของมันผลของมันก็ต้องรับคืออะไรก็พลัดพรากผิดหวังจากของมันเป็นที่รัก
ใช่
ให้ไปเขาอาจจะอยากได้แค่ของแต่เขาไม่อยากได้มันไงอ่า เขาแค่นั้นเลย
เฮ้ยเศร้าอุ้ยอุ้ย
แต่มัน
ผม
อุ้ย
สะใจอะนะ
ผม
อุ้ย
ผมยังเป็นแนวเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ๋อยังเป็นไม่ใช่ปลา
ผมยังเป็นแนวเครื่องใช้ถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งถึงกับให้บ้านให้รถล่ะไอเนี้ยไอเนี้ยจุดตรงเนี้ยของผมยังแค่เครื่องไฟฟ้าบางคนนะอาจารย์นี้ผมใช้ความว่าบางคนนะ
อุ้ยตาแบบ
ไม่ให้บ้านให้รถเลย
อืม
ของใหญ่เลยอย่างนี้ยังไง
ก็โง่มากหน่อยนะอ่ามันจะมีโง่มากกับโง่น้อยอ่ะอ่าวิธีการคืออะไรมันต้องรู้จักประมาณในการให้สิผมก็ไปสุดท้ายมึงก็ไม่ได้เขาอยู่ดี
อ่า
ใช่
อ่า
หมดบ้านหมดเนื้อหมดตัวสุดท้ายได้อะไรสักอย่างไหมก็ไม่ได้อะไรได้ชั่วครั้งชั่วคราวจะเสียไปเท่าไหร่เสียมากมายมหาศาล
จริง ได้มาทีนึง
นะได้มาทีเดียวนะมึงว่าคุ้มไหมล่ะบ้านอ่ะ เออ